อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ ดูด้านข้างนะครับ เหมือน mix ดิจิตอลเลยนะครับ ตัวนี้ สี่โอห์มอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเลือกหาโปรแกรมนะครับ ยี่สิบสี่ โปรแกรมหมุนหาตัวเลขก็จะขึ้นตรงนี้ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับมิกเซอร์นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ หน้าตาสวยมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นตัว PMX นะครับ พี หก สี่ ห้า ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตัวนี้การดีไซน์นี่สวยงามมากนะครับ อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ ดูด้านข้างนะครับ เหมือน mix ดิจิตอลเลยนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับกำลังวัตต์นะครับ สี่โอห์มอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ต่อ channel นะครับ แล้วก็ดูหน้าตานะครับ หน้าตามันอ่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ก็คือรูปร่างใหญ่นิดนึงนะครับ ก็เพราะว่าเขาใส่ภาค power amp นะเข้าไปข้างในนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้สำหรับ input นะครับ มีทั้งหมดก็ หก ช่องไมค์นะครับ หก input ช่องไมค์นะครับ เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบ line นะครับ line in ก็คือ line in ตรงนี้สามารถเสียบ jack phone ได้ อ่า jack phone stereo ได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนถัดมาข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม gain นะครับ เพิ่มลดความดังนะครับของ gain input นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม patch ลดทอนสัญญาณนะครับ บวกลบ ยี่สิบ ดี บี นะครับ ไว้ลดทอนสัญญาณเมื่อกรณีเราใช้งานไมค์หรือเป็นสัญญาณไลน์นะครับ จากมือถือประมาณนี้ ส่วน อี คิว นะครับ มี Parametric อี คิว นะครับ ตรงนี้ก็ สี่ อี คิว นะครับ อี คิว สี่ ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับย่าน High นะครับ ย่าน Mid นะครับ แล้วก็มีอ่าตรงนี้ก็เป็นอ่าปุ่ม อี คิว Sweep นะครับ ก็คือกวดหาความถี่ได้นะครับ อีกหนึ่งตัวมาให้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น Low นะครับ อี คิว Low ส่วนตรงนี้นะครับ ปุ่มเขียวๆ ส้มๆ ขาวๆ ตรงนี้ก็มีปุ่ม aux นะครับ aux หนึ่ง aux สองนะครับ เป็น aux Monitor แล้วก็มีอ่า Volume Effect นะครับ ปล่อย Effect แต่ละตัวนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสีขาวตรงนี้จะเป็นปุ่ม pan balance ซ้ายขวานะครับอ่าเวลาเราอยาก pan ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มนะครับโซโล่เช็คสัญญาณนะครับ สัญญาณแต่ละช่องว่าช่องไหนสัญญาณมาหรือเปล่านะครับ เราก็จะเช็คอ่าแล้วก็จะมาโพสต์ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่ม on การใช้งานนะครับของมิกเซอร์นะครับ เวลาเราใช้งานช่องไหนเราก็กด on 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 ใช้งานก็จะมีไฟขึ้นมาสีขาว ส่วน fader ตรงนี้ก็จะเป็น fader เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับของแต่ละช่องนะครับหนึ่งถึงหกนะครับ ตรงนี้อ่านะครับ เรามาดูแถบนี้ครับ แถบตรงนี้ด้านบนนะครับ จะมีช่องอ่าที่เป็นขาวแดงตรงนี้เป็นพอร์ต อาร์ ซี เอ นะครับ ไว้สำหรับเสียบ Input นะครับ เป็นอ่าแบบเสียบสายนะครับ ตรงนี้ถัดทั้งอ่าถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี เล่น เอ็ม พี สาม นะครับแฟลชไดรฟ์นะครับ เสียบลงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้งานโหมด ยู เอส บี หรือใช้งานโหมด ซี ดี ก็คือ ซี ดี ก็เป็นขาวแดง ถ้าเป็น ยู เอส บี ก็ตรงนี้ มันจะเป็นสวิตช์ให้เราเลือกนะครับ เพื่ออ่าเพื่อฝากนะครับช่องมาปรับไว้ที่ช่องนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ยู เอส บี แล้วก็ ซี ดี นะครับ ตรงปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้นะครับอ่าก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้งานเป็นระบบ ยู เอส บี เราก็กดปุ่มนี้ขึ้นนะครับ มันก็จะมาฝากปรับอ่าย่าน High กับย่าน Low อยู่ตรงนี้ ถ้าปรับอ่าแล้วเราเสียบเป็นสายแล้วก็กดลงนะครับ แล้วก็จะฝากปรับไว้ตรงนี้ มันก็จะตัดตัว ยู เอส บี ออกไป นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต พี ซี in นะครับเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับเวลาเราต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้ถัดมาฝั่งนี้นะครับก็จะมีช่อง output นะครับไม่ว่าจะเป็น monitor out นะครับเป็น mono out ตรงนี้นะครับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ให้ด้วยหนึ่งช่องนะครับแล้วก็จะมี main output ตรงนี้ แอล อาร์ แยกอิสระแล้วก็จะมี aux send นะครับ aux monitor หนึ่ง สอง แยกอิสระตรงนี้แล้วก็จะมีอ่า sub port นะครับสำรองเป็นช่อง phone ให้ด้วยสำหรับ main out นะครับตรงนี้ถ้าหากท่านใดมีสายเป็น phone out ก็เสียบตรงนี้ ถัดมาข้างล่างตรงนี้สีขาวๆก็จะเป็นช่องนะครับช่องของเอฟเฟกนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสี่ช่องนะครับยี่มีทั้งหมดยี่สิบสี่เอฟเฟกนะครับเราก็เลือกการใช้งานได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็น hall reverb นะครับ echo ประมาณนี้ถัดมาฝั่งนี้จะเป็นปุ่มไฟ phantom นะครับจ่าย สี่สิบแปด โวลต์ไปแต่ละช่องไมค์นะครับเวลาเรามีไมค์คอนเดนเซอร์นะครับมาใช้งานเราก็กดปุ่มตรงนี้เลยนะครับถ้าเราไม่ใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เราใช้ไมค์ธรรมดาไม่ต้องกดนะครับตรงนี้เดี๋ยวช่องไมค์เราพังหรืออุปกรณ์ที่เรามาต่อร่วมมาพังนะครับตรงนี้ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น volume โปรแกรมตัวหน้าจอตรงนี้ก็จะแสดงผลแบ่งครึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นของอ่าเอฟเฟกฝั่งนี้ก็จะเป็นของบลูทูธแล้วก็ ยู เอส บี นะครับก็จะมี knob volume ให้ปรับตรงนี้เวลาหมุนเพลงเลือกเพลงก็หมุนนะครับปรับหมุนเลือกเพลงนะครับถ้าก็กดตกลงแล้วก็กดตรงนี้ลงไปเป็น next ก็คือมันจะเป็น volume ตัวเดียวนี่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับเป็น free volume นะครับกด enter next ได้นะครับตรงนี้ถัดมาปุ่มสองปุ่มด้านล่าง record นะครับตัวนี้สามารถบันทึกเสียงได้อ่า record นะครับแล้วก็เป็นปุ่ม stop ด้วยแล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มของบลูทูธนะครับบลูทูธเราก็ใช้งานแล้วก็กดแช่ไว้มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเลือกหาโปรแกรมนะครับยี่สิบสี่โปรแกรมหมุนหาตัวเลขก็จะขึ้นตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Parametric อี คิว นะครับปรับเพิ่มนะครับหางเสียงของเอฟเฟกนะครับตรงนี้ปรับเพิ่มขึ้นมาอ่านะครับส่วนด้านล่างก็จะมี อี คิว มาให้ทั้งหมดก็เก้า band นะครับอ่าเก้าก้านนะครับผมก็คือปรับอ่าสัญญาณ output นะครับ อี คิว ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะมีอ่าความพิเศษก็คือตัวนี้สามารถปล่อยเอฟเฟกไป aux หนึ่ง aux สองได้ด้วยนะนะครับเป็น aux หนึ่ง aux สองปล่อยเอฟเฟกมาได้ด้วยก็จะเป็นตัวนี้นะครับสอง volume นี้ถ้าเราจะใช้เอฟเฟกไปออก aux แล้วก็ปรับตรงนี้ขึ้นสองตัว aux หนึ่ง aux สองแล้วก็จะมี volume aux นะครับ volume output ของ aux ตัวนี้นะครับสองตัวอ่าแต่ก็ฝั่งนี้ก็จะมีช่องอ่าสำหรับเสียบหูฟังไว้สำหรับฟัง sound check เวลาเราเช็คเสียงอะไรนะครับตรงนี้อ่าแล้วก็จะมี volume นะครับของช่องนี้อ่าอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสไลด์ช่อง main out ตรงนี้ก็จะเป็นสไลด์ช่องอ่าที่เขียนว่า mono นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าช่องแยกอิสระของมันจะซับอ่ามันจะสัมพันธ์กันกับช่องนี้นะครับสไลด์ตัวนี้กับตัวนี้นะครับเวลาการใช้งานอันนี้ก็เป็นช่องของเอฟเฟกนะครับเพิ่มลดเสียงของเอฟเฟกนะครับก็ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมหันให้ดูด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่มีระบายอ่าพัดลมระบายความร้อนนะครับสองตัวนะครับแล้วก็จะมีช่องข้างล่างด้วยนะในตรงนี้ก็คือภาค output มันจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พัดลมก็เป่าเข้าไปก็ระบายความร้อนออกตรงนี้ฝั่ง output output ก็จะเป็นสี่ port นะครับก็คือ Channel A Channel B นะครับก็จะแยกเป็น port สอง port แบบนี้นะครับเป็นแบบ speakon นะครับก็คือ port หนึ่ง แปดโอห์มแปดโอห์มเราสามารถเสียบแยกอิสระได้เวลาเราไปใช้งานชุดสองคูณสองประมาณนี้สิบแปดนิ้วสองไมค์เสียงกลางสิบห้านิ้วสองหรือ sub สิบห้าอ่าสิบห้า สองไมค์นะครับหรือ อ่า เสียงกลางสอง สิบห้า สอง อย่างนี้ สิบสอง นิ้วอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ ก็คือ มันโหลดรองรับได้แค่ สี่ โอห์มนะครับ ก็คือ channel หนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราไปต่อ channel ละสองดอกนะครับ มันเป็นสองโอห์มมันไม่ใช่นะ ก็คือเขาแยกกันออกมา ปกติมันจะมีช่องเดียวนะครับ ข้างละช่อง อันนี้เขา support ช่องเข้ามาเพื่อให้มันเสียบใช้งานง่าย ช่องละแปดโอห์มแปดโอห์มก็คือหมายถึงว่าช่องหนึ่งอ่ะสามารถเสียบตู้ได้แค่หนึ่งดอกก็คือแปดโอห์มนะครับ พอเราเสียบเข้าไปสองตู้ปุ๊บมันก็จะเป็นสี่โอห์มนะครับ ตรงนี้กำลังที่มันรองรับได้ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใส่ต่ำกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเราไปใส่ช่องละ อ่า ช่องละสองตู้ สองตู้มันก็เป็นสี่ใบต่อ channel สี่ใบมันก็สองโอห์ม บางทีเครื่องมันก็อาจจะตัดนะครับ หรือไหม้ไปเลย หรือชำรุดไปเลยนะครับ เราก็ใช้งานอยู่ในสเปคของตัว power amp นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์แรมนะครับ ไว้เปิดไฟนะครับ อ่า ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่ม power นะครับ power เปิดปิดเครื่องตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า นะครับ ก็จะมีพอร์ตสาย เอ ซี ตรงนี้นะครับ การออกแบบสวยงามนะครับ สำหรับราคาตัวเครื่องนี้นะครับ อยู่ที่ราคา แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็น power mix ที่เข้ามาใหม่นะครับ ความแรงอ่ะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูในอีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำตัวนี้นะครับ ไปทดสอบใส่ชุดสองคูณสองลงดูนะครับ ว่ามันเป็นเสียงยังไง มันอิ่มไหมนะครับครับ ชุดสองคูณสองผมจะลองใส่ สัก สิบแปด นิ้วคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เสียงกลาง สิบห้า นิ้วคู่หนึ่งแล้วก็จะมาใส่ สิบห้า ลองดูว่ามันจะ match กับตัวไหนดีที่สุดนะครับ ก็ถ้าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ถ้าสนใจ Power Mix รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ หรือไม่สะดวกนะครับ สั่งใน Lazada ได้นะครับ มีจัดจำหน่ายใน Lazada ของเพจ Hippo นะครับ ดูรูป Hippo Audio ของเรานะครับ เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ก็ถ้าหากท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ก็คลิปนี้กับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ